สวัสดีครับ พี่น้อง มาเกี่ยวหญ้างัวครับ เมื่อยย่างมาส่ำนี้ก็เมื่อยแล้วครับ แต่ก็ยังเป็นต้องหาเลี้ยงลูกงัวเจ้าของ เฮ็ดหยังก็เมื่อยซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอายุหลายละ คนเลือดจางเฮ็ดหยังก็เมื่อยครับ กำลังสิมาเกี่ยวหญ้าครับ มาพ้อฮอยช้างหลายหลาย อันนี้อยู่บ้านฐานอยู่ป่าเด้อครับนี่หลังบ้าน หลังบ้านป้าไพ หลังบ้านป้าไพครับนี่บ้าน หลังบ้านป้าไพหลังบ้าน กับพี่น้องเพิ่นนี่แหละ ชื่อยายพลอยยายพลอย อันนี้บ้านยายพลอยนี่บ้านยายไพ ฮอยช้างแซวเลยครับนี่ฮอยช้างมันย่างมาเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี่ นี่เขามากินนี่มาคืนนี่แหละคืนบ่บ่เมื่อคืนบ่คืนวานนี่แหละ มันมากินไผ่ครับนี่ กอไผ่อยู่นี่สองสามกอ เพิ่นทางพู้นก็หลายกอไผ่ อันนั้นน่าจะไผ่ลวก ตัวนี้มันเป็นไผ่กิมซุงครับนี่ ไผ่หวานไผ่กิมซุงเขา น่าจะมักตัวนี้กว่าเขาเลยบ่กินตัวนั้น อันไผ่ใบน้อยๆเขาบ่กินครับเขามากินใบใหญ่ๆมันหูดง่ายเนาะ มันหูดง่าย พู้นล่ะครับย่าง ซอกแซกมาหมดแล้วฮอยมาตั้งแต่ทางพู้นล่ะ อ่าสายไฟนี่เห็นบ่สายไฟนี่ สายไฟนั่นเขา ลอดมาเลยเดะเขาลอดมาเขาลอด จนไอ้ สายไฟเอ็นเลย ไอ้ ขี้ตมติดสายไฟเต็มอยู่ครับขี้ตม นี่ล่ะฮอยเห็นบ่ฮอยใหญ่บ่ ฮอยใหญ่บ่เทียบเทียบกับเข่งเด้อนี่ เทียบกับเข่งเด้อ ใหญ่กว่าก้นเข่งบ่เดะครับนี่ ใหญ่กว่าก้นเข่งบ่เด้อฮอยนี่เห็นบ่ฮอยอยู่พี้ฮอยอยู่พี้ นี่ฮอยอยู่พี้เดะนี่ ใหญ่ก้นเข่งก้นเข่งก็ใหญ่เติบอยู่เดะฮอยใหญ่กว่าก้นเข่งพู้นเดะ ครับผม เกือบส่ำปากเข่งพู้นล่ะ ฮอยเกือบส่ำปากเข่งพู้นฮอยใหญ่หลาย พี่น้อง หญ้าอยู่นี่ก็งามครับแต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้งัวเข้ามาเลี้ยงเนาะแต่ว่ามาเกี่ยวเกี่ยวได้อยู่ แต่ว่าอยู่หั้นบ่ทันได้ถามเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เกี่ยวบ่งามงามตั่วเพิ่นตัดออกแล้วบัดนี้ คือสิบ่หวงดอกติเพราะว่า ก็บ่เห็นเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะก็มีแต่งัวงัวเจ้านี่งัวไอ้ งัวเพิ่นไอ้ช่างเบิดนี่เพิ่นเอามาปล่อยแถวนี้บ่จักคือกัน จักงัวช่างเบิดจักงัวไผเห็นงัวช่างเบิดมาปล่อยเนาะ ไอ้งวดกว่าที่แล้วผมมา ผมมาเกี่ยวตั้งแต่หญ้านี่จนมันยาวเลยครับนี่ผมมา จนยาวแต่ก่อนมาบ่นี่บ่บ่บ่รกเดะ บ่มีออกดอกบ่มีรกเดะผมมัวแต่ไปเกี่ยวฝั่งพู้นหลาย กลับมาบัดนี้ ยาวเลยแซวเลย ก็บ่เกี่ยวหลายดอกเกี่ยวจักสองเข่งพอ เฮ็ดหลายบ่ได้เมื่อย เอาแต่พอ ประทังงัวเพราะว่าเอางัวไปผูกอยู่ไร่นำ มาเกี่ยวให้ช่วยมันนำ ผูกอยู่ไร่อย่างเดียวมันก็บ่อิ่มเพราะว่าหญ้ามันเหี้ยนหญ้าบ่ไหว หญ้ามันออกบ่ทันงัวกิน ครับผม นี่ล่ะจั่งผม แต่ก่อนผมก็สิขยายพันธุ์ตัวนี้แหละ ไปอยู่ไร่ผมพู้นล่ะ หม้องเลี้ยงงัวพู้นล่ะ แต่ผมเบิ่งลักษณะแล้วผมเลยบ่เอาไป <laughs> ว่ามันบ่ทันได้ออกหน่ออยู่ครับ กำลัง กำลังเป็นต้นแตกใบขึ้นมา บ่ทันได้ออกหน่อดีอยู่ เขาก็มาล่าออกก็เลยเซา หันมาเลี้ยงงัว เอ้า มื้อเด้อเกี่ยวหญ้าก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้หญ้า เพราะว่าขณะนี้เวลา สิบ สิบโมงกว่าแล้วมั้งครับผม เรียบ